นี่ครับลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aiwa ครับผม ไปดูนะครับว่ารุ่นอะไรนะฮะนี่ครับ รุ่น Enigma Essentials 500 ครับผมจะเป็นรุ่น Mi-X500 ครับ อยากจะดูรายละเอียดของรุ่นนี้กันไหมครับผมนะฮะถ้าอยากจะดูช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะฮะพอสินค้ามาใหม่ถึงปุ๊บนะครับก็มีพี่เขาสั่งมาแล้ว2ตัวนะครับเดี๋ยวส่ง test ต่างจังหวัดนะครับ ก่อนที่จะ test เราก็จะมาบอกรายละเอียดกันก่อนนะครับ แกะกล่องเลยครับนี่ มีฝาปิดภาษาญี่ปุ่นนะฮะ นี่ครับ อันนี้ด้านในนะครับมีโฟมป้องกันนะครับการกระแทกนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะครับผมก็จะมีรีโมทคอนโทรลครับผม1ตัวนะครับ แล้วก็สาย AUX นะครับแบบ 3.5 นะครับ1เส้นนะครับ สายชาร์จ Type C นะครับแบบ USB Type A 1หัวแล้วก็ Type C 2หัวนะครับ1เส้นแล้วก็สาย Type C หัวท้ายนะครับ1เส้นครับผมแล้วก็มีคู่มือ นะครับแล้วก็ใบรับประกัน ซึ่งจะมีอยู่ในกล่องนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญก็จะมีชุดไมค์ลอยด้วยนะครับผม2ตัวนะครับ ขั้นตอนการถอดนะครับผมต้องพลิกกลับหัวลงมานะครับแล้วก็ถอดกล่องออกนะครับผม นะฮะจะง่ายครับ นะฮะถอดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเอาโฟมออกนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขาก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับนี่ฮะสวยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Aiwa รุ่นนี้นะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับมีวอลลุ่มปรับนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่สำหรับยกนะครับผม นี่ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีช่องต่อต่างๆนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดของวอลลุ่มปรับต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกสเปคกันก่อนนะครับตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน 5.4 นะครับผมกำลังขับอยู่ที่120 วัตต์นะครับความจุของแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 22,950 มิลลิแอมป์นะครับผมนะครับก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนชุดไมค์ลอยของรุ่นนี้เขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับโดยการชาร์จ Type C นะครับซึ่งจะอยู่ด้านข้างของไมค์นะครับแล้วก็จะมีกล่องเก็บใส่ไมค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับสกรีนคำว่า Aiwa นะครับ มาดู volume การปรับต่างๆกันนะครับผม สำหรับในการปรับเสียงของรุ่นนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับต่างจากเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับซึ่งเราจะเริ่มจากอันแรกเลยอันนี้นะครับ volume ใหญ่ๆนี่จะเป็น volume master นะครับควบคุมเสียงเพลงแล้วก็เสียงไมค์เสียงกีตาร์นะครับผมนะครับเป็น master นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปิด volume ตัวนี้นะครับเสียงทุกอย่างก็จะไม่ออกนะครับผมเราต้องเปิดอันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ2 volume ที่อยู่ข้างๆกันนะครับก็จะเป็น volume monitor นะครับซึ่งด้านหลังก็จะมีช่องมอนิเตอร์อยู่นะครับผมนะครับสำหรับการต่อพ่วง เครื่องเสียงที่มี power ในตัวนะครับต่อขึ้นมาอีกตัวหนึ่งได้นะครับแล้วก็มี volume ไลฟ์สดนะครับอันนี้นะฮะจะแยกกัน ในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบสายเครื่องเล่นดนตรีนะครับสายกีตาร์เลยนะครับดีดกีตาร์เลยนะครับก็จะมี volume กีตาร์นะครับ มี กีตาร์เสียงเบสนะครับ กีตาร์เสียงแหลมมีกีตาร์เอ็กโคนะครับ แล้วในส่วนกรอบอันนี้นะครับก็จะเป็น volume เสียงเพลงนะครับ เสียงเบสเพลงเสียงแหลมเพลงนะครับ ส่วนตรง section อันนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับไมโครโฟนนะครับผมก็จะมี volume ไมโครโฟนนะฮะ volume เสียงเบสไมค์นะครับผมเสียงแหลมไมค์นะครับมีเอ็กโคไมค์นะครับผมแล้วก็ delay ไมค์นะครับส่วนเอฟเฟกต่างๆนะครับไปกดที่ตรงนี้นะครับ Sound Field นะครับ คล้ายๆกับ X450 นะครับก็ ฟังก์ชันปุ่มต่างๆก็คล้ายๆกัน อันแรกนะครับของปุ่มนะครับก็จะมี mute นะครับหยุดเสียงเพลงอันนี้โหมดเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับอันนี้ย้อนเพลงกลับนะครับ Play Pause แล้วก็เปลี่ยนเพลงเดินหน้านะครับตัวนี้ เปลี่ยนแสงไฟนะครับผมนะครับแล้วก็ตรงนี้มี Record Play นะครับ Record แล้วก็ Play ได้อันนี้ Loop ก็คือวนซ้ำนะครับ อันนี้ปุ่ม Power นะครับก็เปิดเครื่องเลยฮะ นี่ครับ ด้านข้างหน้านะครับก็จะมี หน้าจอบอกอยู่นะครับว่าเป็นฟังก์ชันไหนนะครับแล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับ
吃饱了还动吗？
มาดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
此时此地。
ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ได้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้เป็นสาย Type C ในการชาร์จนะครับผมนะฮะจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็น Line In นะครับเป็น AUX นะครับ แล้วก็จะมี Line Out นะครับ มี Monitor นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น OTG นะครับสำหรับโทรศัพท์ที่เป็นช่อง Type C นะครับไม่มีช่อง 3.5 เราก็เอาสาย Type C มาเสียบเข้านี่นะครับ แล้วก็ เปิดเพลงได้นะครับ
सभी को नमस्कार।
โดยใช้สาย อันนี้ใส่ micro SD card นะครับ แล้วก็ USB Type A นะครับ
मैं
ตรงนี้
वो देखा।
มีช่องไมโครโฟนเพิ่มเติม 1 ช่องนะ ครับ
क्या आप सब ठीक हैं?
กีตาร์ 1 ช่องนะครับผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ
और फिर फोन और एक और
ระหว่างกลางเนี่ยจะเป็น ปุ่มสำหรับรีเซ็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องค้างเครื่อง error มีปัญหาอะไรนะครับ
ओह पहले।
เราสามารถเอาเข็มมาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผม
हाँ, ऐसा हो सकता है।
ทำให้มันรีเซ็ตเครื่องมาใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม ไปเสียบ USB ก่อนนะครับ นี่
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know.
DJ Elmer Solis.
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมค์กันนะครับผมนะฮะตัวนี้เปิดเครื่องกดค้างนะครับ เปิดไมค์นะกดค้าง
สวัสดีครับผมทดสอบ 1 2 3 4 5 test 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 1 2 1 2 นะฮะ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวลองปรับเอฟเฟกต์นะครับ
Popular mode.
สวัสดีครับ test
ปรับที่ตรง Sound Field นะครับผม
Reverberation mode.
ครับ สวัสดีครับ test check
Original sound.
เช็ค1 2 3 อันนี้แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ
Profession mode.
Test 1 2 3 4เสียงอันนี้แล้วก็เพราะนะครับผม สวัสดีครับ 1 2 3
ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบขาตั้งด้วยนะครับ นี่ฮะให้ดูนะครับ นี่ครับรูเสียบขาตั้งมาตรฐานทั่วไปนะครับ เราก็เอาขาตั้งแล้วก็มาเสียบตั้งได้เลยนะครับ โอเคครับผมวันนี้เราก็ทดสอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ลองมาฟังดูได้นะครับ ที่ร้านอีมาร์ทนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเผื่อจะได้มีสินค้าใหม่ๆให้ดูก่อนใครๆเลยนะครับ วันนี้เราก็สวัสดีครับ